ไรไม่ผิดอย่างไร นะครับ นะมีคนฝากให้ผมด้วยแล้วครับโอ้ยขอบพระคุณครับขอบคุณแดนก้าสวยรวยและเก่ง นะครับคุณดาว สรุปอย่างนี้นะครับ ทุกท่านฟังให้ดีนะครับสรุปอย่างนี้นะครับ สาวิตรีนะครับนะฮะ ได้พบกับทางหัวหน้าศาลแล้วก็ได้คุยเรื่องข้อกฎหมายกันในเรื่องของความสงสัยของพวกเราเนี่ยได้คุยกันหมดแล้วนะครับ หัวหน้าศาลท่านได้ให้คำแนะนำแล้วปรากฏว่าอย่างนี้ เราขอปฏิเสธครับ เราขอปฏิเสธ ค่าเสียหายในส่วนแพ่งครับ นะครับ เราขอปฏิเสธค่าเสียหายในส่วนแพ่งนะครับ นะในส่วนอาญาเนี่ยนะครับเมื่อท่านยืนยันตรงนี้ว่าเมื่อไม่ได้ขออนุญาต ก็น่าจะผิดแล้วนะครับผมก็น้อมรับแล้วก็หารือกับคุณสาวิตรี นะครับแต่เราขอปฏิเสธในส่วนแพ่ง นะครับว่าการที่มีการเรียกค่าเสียหายมา 78,000 นั้นนะเป็นการเรียกค่าเสียหายที่ไม่ถูกต้องคือสูงเกินไป นะครับสูงเกินไปหรือจริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดความเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะมีการปฏิเสธนะครับ ปฏิเสธในส่วนแพ่งนะครับ เอาพูดตรงๆเลยคือปฏิเสธในส่วนแพ่งและขอพิสูจน์ทราบ นะครับจะมีการพิสูจน์ทราบในส่วนแพ่งกัน นะครับ ทุกท่านครับคดีอาจจะยังต้องมีเวลาสัก 2-3 เดือนนะ อาจจะสัก 2-3 เดือนกว่าจะตัดสิน นะครับก็จะสู้กันในเรื่องค่าเสียหายส่วนแพ่งอีกส่วนหนึ่ง นะครับสบายครับพี่อนุรักษ์ครับไม่มีอะไรครับ ดำแจ๊กกลับบ้านแล้วครับนั่งยิ้มนะครับ นะนั่งยิ้มในตลอดทางนะไม่มีอะไร นะครับแล้วก็ในส่วนอาญาทุกท่านไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ วันนี้ท่านหัวหน้าศาลลงมาได้ชี้แจง ไม่ได้เขาเรียกว่าชี้แจงเขาเรียกว่าให้ความรู้ นะครับอะไรที่เราสงสัยเราก็ถามหมดคุณจัสปอร์ นะครับคุณสัมพันธ์คุณก้อยนะครับสวัสดีครับ เราได้ถามหมดแล้วนะครับจนเราหายสงสัยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจะมีการพิสูจน์ทราบในส่วนแพ่งกัน เผลอๆ 78,000 ไม่ต้องจ่ายนะครับพี่น้องครับ <laughs> นะเผลอๆ 78,000 ไม่ต้องจ่ายครับพี่น้องครับ เพราะอะไรครับ เขากล่าวหาว่าเราทำให้เสื่อมครับ แต่เราบอกว่าเราทำให้สมบูรณ์ นะท่านศาลท่านก็ดูเอ๊ะ เอ้ามันเป็นป่านี่ มันอุดมสมบูรณ์ขึ้นนี่ สภาพเดิมเป็นยังไงเหรออ๋อมันเป็นป่าวัชพืชรกๆครับท่าน เอ้าอันนี้มันเป็น ต้นมงต้นไม้ต้นหวายกันแล้วนี่แล้วมันเสื่อมยังไงอะก็นั่นน่ะสิ <laughs> นะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกท่านครับ วันนี้นะครับคดีของสาวิตรีนะครับจะมีการปฏิเสธนะครับ ในเรื่องค่าเสียหายในส่วนแพ่งนะครับ 78,000 เราไม่ให้ครับ <laughs> 78,000 เราไม่ให้ พิสูจน์ไม่ได้เราไม่ให้นะครับ 78,000 เราจะขอสู้นะครับว่าเป็นการเรียก สูงเกินไปและก็ ไม่ตรงตามความเป็นจริง นะครับเราไม่ได้เคยไปทำให้พื้นที่เสื่อม นะครับเราไม่เคยทำให้พื้นที่เสื่อมเพราะพื้นที่นี้มันเสื่อมมาอยู่แล้ว วายครับพี่น้องครับ เพราะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่เป็นการประหยัดนะครับเป็นการประหยัดให้กับลูกความนะครับและมันไม่เป็นมูลความจริงเนี่ยเราก็ต้องพิสูจน์ทราบให้ศาลได้เห็น นะครับให้ศาลพิพากษาเอา สุดท้ายอย่างไรก็ตามนี่นะครับ สุดท้ายอย่างไรก็ตามเนี่ย นะ ค่าเสียหายตรงนี้เดี๋ยวศาลท่านก็เมตตาอยู่แล้วเพียงแต่เรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะการที่จะเอาเราขนาดนี้เนี่ยมันเกินกว่าเหตุ มันแพงไปไหม มีบางคนบอกโอ้ยค่าเสียหายเป็นล้านเลยพี่น้องครับโอ้ นะครับป่านนี้ไอหมาด่วนนี่นะไปนั่งร้องไห้แล้วพี่น้องครับ สายลับบอกว่าแอบไปนั่งร้องไห้ในห้องน้ำ ผิดหวังครับ คิดว่าวันนี้ดำจวบเนี่ยนะครับดำจวบจะติดคุก มีคนบอกว่าดำจวบจะติดคุกวันนี้บอกดำจวบจะไม่มาจะหนี นี่ปรากฏว่าดำจวบไม่ยอมรับค่าเสียหายในส่วนแพ่งอีก โอ้พระเจ้า นะครับป่านนี้นี่นะครับ ไอหมาด่วนนี่ไปนั่งร้องไห้แล้วพี่น้อง นะฮะ นะครับหมาด่วนนี่ไปนั่งร้องไห้แล้ว รอดูต่อไป งานนี้สมเกียรติไม่ยอมง่ายๆอยู่แล้วสู้ สู้เว้ย นะ คือกูเหรอเว้ยเฮ้ยกูดิคนไทย ไม่ยอม ผมกับสาวิตรีตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเราจะสู้นะครับ เราจะสู้ในส่วนแพ่งนะครับ นะ โอ้ยหัวร้อนอยู่หน้าศาล กูไม่เคยอยู่หน้าศาลเลยกูอยู่หลังศาลไอ้ไฟ เห็นไหมฮะ ไอ้พวกเจ้าของโรงน้ำแข็งนะพี่น้องครับกูไม่เคยเข้าหน้าศาลเลยครับพี่น้องครับ ผมนั่งอยู่ห้องไก่เกลี่ยหลังศาล แล้วไปตั้งแต่เช้า นะฮะสายลับรายงานว่ามีคนหัวร้อนอยู่หน้าศาลขอโทษเถอะนี่พวกมึงจะเชื่อเขาอีกเหรอ FC ของไอ้หมาด่วนเนี่ย มึงยังจะเชื่อเขาอีกเหรอเนี่ย โอ้โหขนาดแค่บอกว่าอะไร วันนี้ ไม่มาศาลเขาก็มา เขามาเรียบร้อยแล้วเนี่ย อ้าวจะตอบสังคมยังไง ไอ้หมาด้วน จะตอบสังคมยังไงคุณหวานใจสวัสดีครับพี่กะทิสวัสดีครับ คุณ อะไรอะทองหล่อสวัสดีครับ คุณจะตอบสังคมยังไงในเมื่อวันนี้คุณให้ข่าวแบบชั่วๆข่าวแบบเร็วๆว่ามีคนบางคนไม่ยอมมาศาล สุดท้ายเข้ามาศาล อาจจะแก้ยังไงเรื่องนี้ก็เรื่องที่หนึ่งก่อน เรื่องที่สองมีคนบอกว่ามีคนหัวร้อนอยู่หน้าศาลเนี่ย นะมีคนหัวร้อนอยู่หน้าศาลกูอยู่หลังศาลไอ้ควาย นะฮะ เซ็งว่ะ FC ที่ไปนั่งฟังไอ้หมาด่วนนี่ก็ ไม่รู้ว่าสมองไปหรือเอาไปน้อยเกินไปหรือเปล่า นะครับ ไม่ได้กินกันง่ายๆหรอกครับพี่น้อง นะ ผมจะช่วยลูกความผมประหยัดตังค์ให้มากที่สุด เพราะว่าเขาไม่ได้ทำผิดอย่างนั้น เขาไม่ได้ทำผิดขนาดศาลดูหลักฐานแล้ว เอาของเก่าของใหม่ให้เขาดูเอา มันไม่ได้ทำให้เสื่อมเนี่ยมันสมบูรณ์ขึ้นเนี่ยอ้าวอีน้อง <laughs> ทำให้ป่าเสื่อมโทรมเอานี่มันป่าสมบูรณ์นี่มันป่าเสื่อมตรงไหนอ่ะ เป็นไงครับพี่น้องครับตามนั้นครับ ตามนั้นครับ นะครับอันนี้ผมบอกตรงๆเลยนะฮะว่า ผมไม่เห็นด้วยกับค่าเสียหายทางแพ่งนะ ก็สู้กันไปครับคุณ TSJK นะครับ เสร็จฮะรับรองได้ครับ สุดท้ายยังไงก็ตามยังไงพัชรมนเขาก็ต้องจ่ายไม่เกิน 78,000 แต่ถ้าสู้ชนะ ไม่ต้องจ่ายแม้แต่บาทเดียว นะครับหรือแม้อาจจะจ่ายก็ต้องจ่ายในบางส่วนอาจจะมีส่วนน้อยลง นะครับอันนี้เป็นประโยชน์นะครับเป็นประโยชน์ต่อลูกความผมแล้วก็ เรียนตามตรงนะครับว่า เอาดูจากหลักฐานแล้วผมก็ไม่เห็นพ้องด้วยกับการตีราคาของทางป่าไม้จริงๆนะครับโดยเฉพาะมีคนไปปล่อยข่าวไอ้หมาด่วนเนี่ยปล่อยข่าวว่าอะไรไหม ปล่อยข่าวว่าอะไรไหมโอ้ยค่าเสียหายเป็นล้านนะครับค่าเสียหายเป็นล้าน นะล้านพระบิดามึงนี่หรือล้านกูนี่แหละล้านหัวกูนี่แหละ มีความสุขทุกท่านครับพาลูกความกลับบ้านแล้วนะครับคุยกับศาลไม่เกิน 15-20 นาทีก็กลับบ้านได้แล้ว นะครับนะครับ ฟอกเงินด้วยเหรออุ้ยตายตายนะ ลูกความผมคุยกับศาลไม่เกิน20 นาทีท่านก็กลับบ้านได้เอ้า เชื่อไหมครับหัวหน้าศาลไม่รู้จักสาวิตรีครับเอานี่แม่น้องชมพู่เหรอเนี่ย ตัวจริงเสียงจริงครับท่าน เนี่ย นั่งอยู่นี่แหละครับนะเนี่ยตัวจริงเสียงจริงครับเนี่ยครับแม่น้องชมพู่ นะหัวหน้าศาลท่านย้ายมาใหม่ ท่านก็เลย ยังงงอยู่คนไหนเนาะสาวิตรี นะฮะ นะครับ ท่านครับอันนี้เป็นการรายงานข่าวนะครับข่าวสารที่ออกมาจริงๆนะครับว่าวันนี้มีวันคุ้มครองสิทธิ์นะครับตัวศาลเองได้อธิบายข้อเท็จจริงข้อกฎหมายให้สาวิตรีฟังแล้ว แต่เมื่อศาลได้ดูหลักฐานจากฝั่งของสาวิตรีหรือฝั่งผมแล้วท่านมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ถ้าไม่พอใจในเรื่องค่าเสียหายตรงนี้ก็สืบเลย นะครับ สืบเลยถ้าเรารู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่ได้ทำให้เสื่อมนี่ เราไม่ได้ทำให้เสื่อมนี่เท่าที่ดูจากภาพแล้วเนี่ย มันเป็นป่ามันเป็นป่าเป็นพืชเป็นพืชสวนพืชไร่ นะครับแล้วท่านก็ถามอีกว่าแล้วสภาพพื้นที่เดิมมันเป็นยังไงโอ้เขาทำกินมา30 ปีแล้วค่ะเกือบ30 ปีเอ้าถ้างั้นมันก็เป็นป่าเสื่อมอยู่แล้วนี่อ่ะไม่ใช่แต่สินะเพราะฉะนั้นไอ้หมาด่วน นะขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับที่อาจจะทำให้มึงไม่สมหวัง นะ เพราะฉะนั้นทุกท่านครับผมก็ ยืนยันตรงนี้นะครับว่าเราประสงค์จะขอสืบในส่วนแพ่งนะครับ ว่าการเรียกค่าเสียหายตรงนี้เนี่ยเรียกมาโดยไม่มีหลักเกณฑ์ นะครับหรืออาจจะเรียกสูงเกินไปหรืออาจจะ เขาเรียกอะไร ไม่เหมาะสม เพื่อให้ศาลได้กำหนดค่าเสียหายใหม่ นะครับเพราะฉะนั้น 78,000 เอาไว้สร้างบ้านดีกว่า สาวิตรี ไม่วัฒนาดีครับสาวิตรี 78,000 ไว้สร้างบ้านดีกว่า นะ เอา 78,000 ไปสร้างน้ำสร้างสระว่ายน้ำให้สดิ้งมันว่ายน้ำเล่นเถอะ นะเอา 78,000 เนี่ยไปขุดหลุมนะฮะแล้วก็สร้างสระว่ายน้ำให้สดิ้งว่ายน้ำเล่น หยอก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  นะครับอันนี้คือข่าวสารที่แท้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นข่าวสารอื่นนอกจากข่าวสารที่ผมได้นำมาเรียนให้ทราบแล้วเป็นข่าวสารเท็จ ฟังให้ดีนะครับ FC ครับ ข่าวสารอื่นที่มีการกูข่าวนะครับว่า มีคนหัวร้อนอยู่หน้าศาล ทั้งที่กูอยู่หลังศาล กูข่าวว่าวันนี้จะมีคนไม่มาก็มีคนมา ไม่มีอะไรครับพี่น้อยชิวๆคุณมานีสวัสดีครับชิวๆกลับบ้านกันหมดแล้วครับ กลับไปนอนแล้วครับ นะฮะ นะครับไม่มีอะไรในกอไผ่เลยครับ ไม่มีอะไรในกอไผ่เลยครับ นะคุณแบดบอยสวัสดีครับนะ กลับบ้านเรียบร้อยแล้วครับสาวิตรีกลับบ้านไปแล้วครับผมก็กำลังเดินทางกลับเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ คดีนี้อาจจะต้องใช้เวลาสัก3 เดือน กว่าจะตัดสินนะครับ3 เดือนนะครับ ไม่ต้องห่วงวันนี้ครับมาแล้วเหรอสาวิตรีมาแล้วเหรอโอ้ไม่ได้เห็นนะขออภัย <laughs> ได้ข่าวว่ามีหมูแอบไปร้องไห้ในห้องน้ำในตู้เสื้อผ้าว่ะ <laughs> ทุกท่านครับ ได้ข่าวว่ามีหมาตาดำนะมีหมาตาดำนะ นะครับ คือ มีหมาตาดำอยู่ตัวหนึ่งแอบวิ่งไปร้องไห้อยู่ในตู้เสื้อผ้านะครับไปกรี๊ดอยู่ในตู้เสื้อผ้านะครับที่ทำอะไรดำชั่วไม่ได้นะฮะ วันนี้ทำอะไรดำชั่วไม่ได้เลย เนาะเพราะฉะนั้นหมาตาดำหมาด่วนใจเย็นๆไม่ต้องกระเฮี้ยนกระหือรืออดเอานะเมื่อกี้นี้ลืมไปนะครับได้ข่าวว่าดำจวบเนี่ยเขาถูกลอตเตอรี่ นะครับเหมือนกับอาอึมอาซิมนะอาซิมหน้าเหี่ยว นะครับ <coughs> คุณวาลีสวัสดีครับหนูนี่สวัสดีครับ นะได้ข่าวว่า มีอาซิมหน้าเหี่ยวคนหนึ่งนะครับถูกลอตเตอรี่หลังจากที่แทงมาแล้วประมาณ1,000 กว่าครั้งนะฮะ เพิ่งถูกครั้งแรกในชีวิตนะฮะอาซิมหน้าเหี่ยว นะครับก็เลยไปฉลองครับ นะฮะแต่ไม่รู้ลอตเตอรี่ซื้อเข้ามาหรือเปล่าผมไม่รู้นะ <laughs> นะ อ้าวขอหัวใจรัวๆนะฮะใครอยากให้กำลังใจ สรุปจบตามนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของศาลจังหวัดมุกดาหารวันนี้นะครับ วันนี้ นะครับนะครับดำจวบนะครับดำจวบกลับบ้านแล้วนะครับคุยกับศาลอย่างสบายใจเปิดอกคุยกัน ศาลได้ให้ข้อกฎหมายเรียบร้อยแล้วแล้วผมสองคนก็พิจารณาร่วมกันแล้วนะครับ ในส่วนทางแพ่งเราไม่ยอมรับนะครับ ในส่วนค่าเสียหายทางแพ่งเราไม่ยอมรับนะครับเราจะสู้ กูจะสู้หลังพิงขวากูจะสู้สุดใจร้าย กูจะสู้เพื่อพี่น้องเพื่อหมาตาดำด่วน นะ